สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันสุดสัปดาห์นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 นะครับกลางสัปดาห์ลุยศึกฟุตบอลยุโรปมาวันนี้ฟุตบอลลีกกลับมาลงเล่นกันตามปกตินะครับวันนี้ไปที่เกาโชเซราอิตาลีนะครับเลือกเกมอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้เล่นกัน ตี 1:45 นะครับ เหมือนเดิม @eak99 ฝากไว้ทุกวันทุกคลิปนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทัศนะก็ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้ง2ทีมก็คู่นี้อันดับตารางคะแนนปีนี้ไม่ดีทั้งคู่นะครับอูดิเนเซ่อันดับที่11มีอยู่40แต้มส่วนเอซีมิลานอันดับที่9มีอยู่48แต้มก็ มิลานเนี่ยตามหลังพื้นที่อันดับ6อยู่ประมาณ7แต้มกับโปรแกรมที่เหลืออีก8เกมอีก7เกมก็ยังพอลุ้นได้อยู่นะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาอูดิเนเซ่เนี่ยไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วก็แพ้มา3เกมรวดนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้เจนัว 0-1 ส่วนเอซีมิลานฟอร์มเริ่มแผ่วไม่ชนะใครมา3เกมติดต่อกันนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอฟิโอเรนติน่าสุดมัน 2-2 เกมแรกเจอกันที่ซานซิโร่เอซีมิลานชนะ 1-0 นะครับคู่นี้เจอกันก็ถือว่าสนุกนะครับมิลานชนะ3ครั้งอูดิเนเซ่ชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งวันนี้เนี่ยอูดิเนเซ่จะไม่มีอเล็กซิสซานเชสจะไม่มีทางด้านตูเร่แล้วก็ตัวที่รอเช็คความฟิตก็มีทางด้านฟยองโทแวงแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยคแลนเดวิสนะครับที่จะต้องรอเช็คความฟิตส่วนเอซีมิลานจะขาดลอฟตัสชีกกับคายวอลเกอร์นะ2ตัวทีมชาติอังกฤษ แล้วก็อีก2คนที่รอเช็คฟิตคือเอเมอร์สันโรยาลแล้วก็ศูนย์หน้าอย่างซานติโกคิมเนสครับแต่ว่าแกนหลักของมิลานผมโฟกัสไปที่มิลานนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นชุดใหญ่เกมรุกก็จะมีทางด้านแทมมี่อับราฮัมลาเฟลเลอาเทียนี่ไรเดอร์และคุณรวมถึงพูลิสิตมิดฟิลด์ก็ใช้โฟฟาน่าใช้มูซ่าแนวรับใช้ทูโมริใช้ทางด้านมาริกเจ้านะครับประตูก็เป็นทางด้านไมค์เมยองเหมือนเดิมนะครับ คู่นี้เป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีนะครับผมชอบทีมเยือนเอซีมิลานนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มจะไม่ดีแต่ว่าอูดิเนเซ่เนี่ยฟอร์มแผ่วไปกว่าฟอร์มแผ่วกว่ามิลานเยอะเลยนะผมเชื่อว่าวันนี้มิลานบุกไปเนี่ยน่าจะมีแต้ม1แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วเผลอๆจะเบียดเอาชนะทางด้านอูดิเนเซ่ไปด้วยนะครับซื้อความเก๋าแล้วก็เกมรุกที่มีแทมมี่ที่มีทางด้านลาเฟลเลอาของทางด้านเอซีมิลานนะครับเชื่อว่าวันนี้มิลานมีมุมที่จะบุกไปเบียดเอาชนะทางด้านอูดิเนเซ่คาบ้านเลยนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ทีมเยือนเอซีมิลานส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคิดนานหน่อยนะครับเบอร์ลี่จะเปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้เบอร์ลี่ทีมอันดับ2ของตารางครับเจอทีมอันดับ11ของตารางเบอร์ลี่เนี่ยลุ้น แชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติวันนี้เล่นในบ้านที่เทิร์ฟมัวร์ไม่น่าพลาดครับน่าจะชนะนอริชไปได้แบบสบายๆนะครับ2คู่ค่ำคืนวันศุกร์เกาโชเซเรียอาอิตาลีชอบทีมเยือนเอซีมิลานส่วนเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษชอบเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับ กับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับจะเจอกันทุกวันนะครับ คลิปลงทุกวันนะครับ ทางช่องนี้นะครับครูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 แล้วก็ทุกช่องทางของบอลวันนี้นะครับ ก็เรียกว่าเข้าร่วมกลุ่มกับทีมงานของพวกเราครับทีมงานบอลวันนี้พวกคุณจะไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลโดยกูรูชื่อดังนะครับผู้บรรยายกีฬานะครับระดับประเทศกับทีมงานบอลวันนี้ทั้งคุณเอกม้าขาวนะครับFM 99 แล้วก็ทางช่อง BG Sport นะครับรวมไปถึงน้องอูอัครเทพจาก BG Sport ด้วยนะครับก็สามารถติดตามกันได้ละกันทุกช่องทางผ่านแบรนด์ของบอลวันนี้นะครับก็สามารถที่แอดไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะครับที่ไลน์แอดนะครับ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @gm33 นะครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับก่อนสงกรานต์เล่นกันยังอ่ะ11 12 เล่น 12 เนาะนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโวล์ฟบวกเจอไลป์ซิกคือโวล์ฟบวกอ่ะเอาคู่แรกไปก่อนเลยครับโวล์ฟบวกปัญหาของเขาเวลาผมลงเสียงไฮไลท์หรือว่าบรรยายเกมเนี่ย พี่แกลุยหมดครับเกมรับก็ไม่เขาเรียกว่าเกมรับก็ไปสนับสนุนเกมบุกอ่ะพอโดนย้อนสอนกลับเรียบร้อยเลย แล้วก็เอาจริงๆอ่ะผมยังมองว่าเกมรุกของโวล์ฟบวกที่โอเคละยิงได้เวลาทำได้ดี มันมาด้วยระบบครับแต่มันไม่ได้มาด้วยความเก่งกาจของนึกออกไหมอย่างสมมติว่าสมัยแฟรงก์เฟิร์ต มีมามูชอย่างเงี้ยหนึ่งคนไปเลยหรือสตุตการ์ดมีเชลูกิลัสซี่อย่างเงี้ยคือมันเป็นเดอะแบกในการยิงให้กับทีมอ่ะแต่โวล์ฟบวกไม่มีตัวแบบนั้นครับคือโวล์ฟบวกอะข้อดีคือโอเคมันเป็นเล่นเป็นทีมแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่จะต้องตัดสินเกมอะโวล์ฟบวกไม่มีตัวแบบเดอะแบกแบบนั้นนะครับนี่3เกมหลังแพ้รวดนะและแพ้ด้วยสกอร์ 0-1 มา3เกมนะครับอีกเกมหนึ่งคือเสมอซังพอลี 1-1 คือ4เกมหลังไม่ชนะเลยสำหรับโวล์ฟบวกเละเลย ไลซิกกับมาดออฟเฟนไฮม์ 3-1 ได้ตามมาตรฐานนะครับอย่างไรอย่างที่บอกไลซิกตัวเกมลุกมันยังมีชาบี้ซิมง โอเพนด้าเซสโก้ที่ยังช่วยสลับกันยิงนะครับ โวล์ฟบวกเองก็เริ่มจะปัญหานี่แหละนะครับปัญหาคือ ตัวเจ็บเริ่มเยอะขึ้นนะครับคูลาเคียสบอร์นาวนะครับมาเซียสวานเบิร์กลอฟโลมาเยอร์แล้วตัวลงไปทดแทนเนี่ยคือไม่ได้แย่แต่ข้างบนเนี่ยยิงไม่ได้ โมเมนต์อามูราที่ว่ากันว่าเป็นเดอะแบกเนี่ยเป็นหมายเลข 9ของทีมเนี่ย ลงมาแล้วก็บทจะทำได้ดีดีเลยบททำไม่ดีหายไปทั้งเกมเหมือนกันโดยที่ตัวสนับสนุนอย่างยูนัสวินแล้วก็แพทริกวิมเมอร์เนี่ยกลายเป็น drop ลงไปในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ตัวตัดเกมก็ยังเหมือนเดิมนะอาร์เธอร์แฟรงก์กับมักซ์อาร์โนนะครับอ่ะก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับกลุ่ม 11 คนแรกส่วนไลซิกเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนเยอะครับข้างบนก็จะมีขวาซ้ายเป็นลิเดอร์บากูกับซาบี้ซิมงนะครับแล้วก็คู่หน้าเป็นเบนจามินเซสโกกับลุยส์โอเบนดาตัวตัดเกมเป็นนิโคลัสไซวาลกับทางด้านของอาร์ตูเฟอร์มิเรนตัวเบลเยียมนะครับ ถ้าจะ เหมือนสลับเกมลุกลงมาแทนเนี่ยก็จะเป็นในเจ้ามันจะมีอันโตนิโอนูซ่าสลับลงมาได้อีกนะนูซ่ายังเจ็บอยู่นะครับอดัมนูซ่า ชาเวสลาเกอร์ก็เจ็บอยู่ก็คงได้ประมาณนี้ครับก็จะเป็นชาบี้ซิมงกับลีเดนมากู ผมมองว่าคู่นี้ยิงกันนะแต่ว่าขอเลือกทีมชนะเป็นไลซิกแล้วกันครับ ซื้อความคมของไลซิกในพวกตัวเกมลุกมากกว่าไลซิกจะบุกชนะยูเนียนเบอร์ลินครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเลยนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันศุกร์ที่ 11 เมษายนนะครับ วันนี้ลีกที่น่าสนใจก็จะเป็นกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอูดิเนเซ่เจอเอซีมิลาน ส่วนบุนเดสลีกาครับวอล์ฟบวกเจอกับอาร์บีไลซิก ไปดูความเคลื่อนไหวของกัลโช่ก่อนนะครับตี 1:45 อูดิเนเซ่อันดับ 11 เจอเอซีมิลานอันดับ 9 นะครับ อันดับในตารางคะแนนไม่ได้ต่างกันเยอะอูดิเนเซ่เพิ่งบุกไปแพ้เจนัวมา 0-1 แบบฉิวเฉียดทำให้ตอนนี้ 3 เกมหลังแพ้รวดนะครับ ขณะที่เอซีมิลานเล่นในบ้านเสมอฟิออเรนติน่า2-2 ก็ไม่ได้ดีไปกว่าอูดิเนเซ่เพราะว่า 3 เกมหลังสุดนั้นไม่ชนะเลยนะครับดาวเตะตัวหลักของอูดิเนเซ่ณปัจจุบันเนี่ยก็คงเป็นลอเรนโซ ลุสกากองหน้าตัวเก่งที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอิตาลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเอซีมิลานนะครับก็หนีไม่พ้นลาเฟลเรอัลเทยานี่ไรเดอร์แล้วก็คริสเตียนพูลิซิกว่ากันด้วยเรื่องของรูปเกมเวลาอูดิเนเซ่เล่นในบ้านเป็นทีมที่ไม่ได้ยอมทีมอื่นง่ายๆอยู่แล้วนะครับเน้นความเหนียวแน่นรูปเกมเชื่อว่าน่าจะสู้ได้ส่วนเอซีมิลานครับเวลาเล่นนอกบ้านก็ขึ้นชื่อลือชาทีนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นมักจะสะดุดแล้วก็เล่นเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับเรียกว่าไม่ได้มีความสม่ำเสมอเลยคู่นี้เจอกันตลอด4เกมหลังสุดเรียกได้ว่าทีใครทีมันครับสลับกันแพ้สลับกันชนะอย่างละ2เกมนะครับผมเชื่อว่านะชั่วโมงนี้ครับฟอร์มการเล่นของมิลานไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นวันนี้ยากด้วยเล่นนอกบ้านการมีอูดิเนเซ่มองว่าเป็นเกมยากครับวันนี้เจ้าถิ่นมีโอกาสเก็บแต้มแล้วก็เก็บผลเสมอในบ้านของตัวเองได้อูดิเนเซ่ไม่น่าเพียพลาดท่านะครับพ่ายให้กับเอซีมิลานคาบ้านของตัวเองวันนี้อูดิเนเซ่จะเก็บผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการอยากอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้นะครับติดตามกันได้ follow ช่องกันได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ทักทายรายงานตัวที่หน้าช่องโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับส่วนบุนเดสลีกาครับอีกคู่หนึ่งวันนี้เตะ 1:30 ครับวอล์ฟบวกทีมอันดับ 12 เจอกับไลซิกทีมอันดับ 5วอล์ฟบวกนะที่แล้วเพิ่งไปแพ้อูนิโอนเบอร์ลินมา0-1นะครับทำให้3เกมหลังนั้นแพ้รวดส่วนไลซิกเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับมา3-1ครับก็อย่างไรก็ตามวอล์ฟบวกเองในบ้าน6นัดหลังสุดก็ยังคงความเหนียวแน่นแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับอาจจะหนักไปเสมอนักเตะที่เป็นตัวความหวังนะชั่วโมงนี้ก็คือโมฮัมเหม็ดอามูราอันนี้แบกทีมนะครับยิงอยู่คนเดียวเลยส่วนไลซิกเองเกมเยือนต้องใช้คำว่าขี้เหร่ครับการเล่นนอกบ้าน10เกมหลังในบุนเดสเนี่ยชนะนอกบ้านเป็นแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลามาเยือนวอล์ฟบวก2เกมหลังไลซิกแพ้กลับบ้านไปแบบ 100% ด้วยครับถึงแม้ว่าวอล์ฟบวกกำลังจะอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ดีมากแต่เมื่อพิจารณาของฟอร์มการเล่นของไลซิกเวลาออกนอกบ้านแล้วบอกให้เลยว่ามันแกว่งแล้วก็หวังผลอะไรก็ได้ค่อนข้างยากนะครับผมเชื่อว่าวันนี้วอล์ฟบวกเองก็น่าจะเล่นประคองตัวเล่นเพื่อไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฟอร์มที่ผ่านมานั้นแย่มากๆแล้วก็เจอกับทีมที่มีเกมรุกตลอดเวลาอย่างไลซิกพวกเขาน่าจะรอโอกาสดีๆตั้งรับแน่นๆแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองน่าจะอาศัยความได้เปรียบตรงนี้ครับเก็บแต้มอย่างน้อยๆติดไม้ติดมือในบ้านของตัวเองได้นะครับวบวกจะเสมอกับแอร์บีไลซิกได้เป็นอย่างน้อยครับและถ้าคมจริงแล้วก็เป็นวันที่คืนฟอร์มก็ไม่แน่ครับอาจจะชนะไลซิกในค่ำคืนวันนี้ได้เลยนะครับแต่อย่างน้อยๆน่าจะมี1คะแนนนะครับในบ้านของตัวเองครับและนี่คือทั้งหมดของฟรีวิวฟุตบอลในวันนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ